อืม Which one เนี่ยชอบปิดแล้วก็หาไม่เจอตลอด I can find it. Where is it? Okay, it's here. Come on. อ่ะโอเค อันนี้เป็นเรื่องอะไร
Air pollution.
อ่าเรื่อง air pollution เนอะ air pollution โอเค two years after the World Health Organization อันนี้อันนี้เวลาย่อมันจะเป็นย่อว่า W H O เนาะมันก็คือ W H O <laughs> ย่ออ่าการย่อมันมีสองแบบนะมันก็มีการย่อแบบ abbreviation ส่วนใหญ่เวลาย่อแบบ abbreviation เนี่ยมันจะมันจะย่อแบบอ่ามีจุดอะแต่ไม่จำเป็นต้องมีจุดก็ได้นะ สมมุติว่าอ่ะอย่าง U S A อย่างเงี้ย U S A แบบเนี้ยเป็น abbreviation แต่ก็เป็นคำรวมๆของคำว่าย่อด้วย กับอีกอย่างหนึ่งคือเป็นย่อแบบ acronym acronym คือพอย่อแล้วสามารถอ่านเป็นคำได้ โอเค อ่านเป็นคำได้ เช่น AIDS อย่างเงี้ยเป็นต้น โอเค หรือว่าอย่างเมื่อกี้ W H O แบบนี้เป็นต้น นะ โอเค เนี่ยเป็นสามารถอ่านเป็นคำได้เรียกว่า acronym หรือบางที acronym เนี่ยมันเกิดจากการตัดคำ สมมติว่าครูจะย่อแค่ acron อ่ะสมมติ acronym ของครูเนี่ยครูย่อแบบเนี้ย acron ก็ได้เนี่ย acronym มีสองแบบนะฮะ โอเค then อ่า labeled ก็คือแปะป้าย air pollution อ่าอะไรมลภาวะทางอากาศ a global public health emergency ก็คือเป็นเป็นเรื่องสาธารณสุขอย่างเร่งด่วนทั่วโลกนะ and the House of Commons House of Commons ก็คือเป็นอ่าสภาเนาะสภาสามัญ Environment Committee เป็นกรรมการสภาสามัญของสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะอ่า used the same phrase to describe the situation in the U K นะใช้วลีเดียวกันนี้ในการอธิบายสถานการณ์ในในอังกฤษ New evidence shows that มีหลักฐานใหม่นะ evidence แปลว่าหลักฐาน มีหลักฐานใหม่แสดงว่า breathing unsafe air การหายใจเข้าเอาอากาศที่ไม่ปลอดภัยเนี่ย causes a loss of intelligence มันสามารถทำลายถึงให้สูญเสียอัจฉริยภาพได้คือความฉลาดน้อยลงนะ The research การงานวิจัยเนี้ย carry out เกิดขึ้นใน uh, in China ในจีน show that แสดงว่า test scores คะแนนสอบ decline ลดลง when people breathe toxin including nitrogen dioxide and particulate and with language ability more affected than maths นะซึ่งอ่ามันเป็นสาร สารพิษเนาะ toxin นะที่คนหายใจเข้าไปหายใจเข้าเอาอะไรไนโตรเจนไดออกไซด์นะเข้าไป แล้วก็ particulate particulate ก็คือเป็นพวก particle ต่างๆ พวก พี เอ็ม สองจุดห้า พวกเนี้ย particulate particle มันก็คือเป็นอนุภาคนะ with อ่าเขาบอกว่าความสามารถทางภาษาจะมีผลกระทบมากกว่าความคิดแบบทางเลขนะแล้วอันนี้มันเกิดได้ยังไงเนี่ย ซึ่งอะไรอ่ะ อันนี้เขาอาจจะแบบเกิดมลภาวะทางนั้นแถวนั้นอยู่อยู่แล้วมั้งเนาะน่าจะเป็นอย่างนั้น ซึ่งถ้าอยู่ดีๆ ไปให้เขาสูดดม <laughs> แล้วก็ไปทำคะแนนแบบนี้คืองานวิจัยนี้ผิดจนผิดจริยธรรมทันที ไม่สามารถผ่านได้นะโอเค this news though uh, though alarming ข่าวนี้ได้เตือนได้กระตุ้นเตือน is unlikely ไม่มีแนวโน้มที่จะ to change anything straight away ไม่มีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนอะไรเลยอย่างตรงตรงมา China has been engaged in a war against pollution นะจีนเนี่ยได้ engage ก็คือมีส่วนร่วมในการต่อสู้กับทำสงครามต่อสู้กับมลภาวะ for five years ประมาณห้าปีแล้ว while governments ในขณะที่รัฐบาลต่างๆ and policymakers แล้วก็การวางนโยบายกำหนดนโยบาย around the world ทั่วโลก around already have ample ample คือสูงนะ evidence that มีหลักฐานมากมาย that ว่า pollution is extremely harmful มลภาวะเนี่ยมันอันตรายมากนะอันตรายอย่างยิ่ง Top of the list of dangers นะในบรรดาความอันตรายทั้งหมดเนี่ยสิ่งที่มันสูงสุดนั่นคือ is the way to worsen the heart ก็คือวิธีที่ทำให้หัวใจมันแย่ลง worsen นะทำให้แย่ลง lung นะ disease คือโรคที่เกี่ยวกับเกี่ยวกับหัวใจและปอดแย่ลง including asthma หอบหืด asthma หอบหืด and respira- respiratory disorder หรือโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ respiratory นะ respiratory เกี่ยวกับนะทางเดินหายใจ While one study last year suggested a link to mental disorder ซึ่งในขณะที่มันมีงานวิจัยหนึ่งเมื่อปีที่แล้วเนี่ยแนะนำว่ามันส่งผลเชื่อมโยงกับการปัญหา ความบกพร่องทางจิตด้วยนะก็คือปัญหาทางจิตด้วย โอเค The problem in is both global global and national ปัญหาเป็นเป็นทั้งทั่วโลกและระดับชาตินะ urbanization urbanization ก็คือในชุมชนเมืองนะการแพร่กระจายของเมือง and increasing car use นะการใช้รถที่เพิ่มขึ้น mean that หมายความว่าอ่า pollution is on the rise internationally มลภาวะเนี่ยมันเพิ่มขึ้นแบบทั่วโลกเลยนะ international ในระหว่างประเทศด้วย While the U K government ในขณะที่รัฐบาลอังกฤษ is under huge pressure อยู่ภายใต้แรงกดดันที่ใหญ่หลวงนะที่มากมาย to clean up air that อ่าเพื่ออ่าทำอะไรทำให้อากาศเนี่ยมันสะอาดนะโดย has broken E U legal limit ที่มันทำลายข้อจำกัดของทางกฎหมายของสหประชาสหภาพยุโรป สหภาพยุโรปเนาะ Break the law ก็คือฝ่าฝืนกฎหมายนะ for the past eight years เป็นเวลาเมื่อ แปด ปีที่แล้วนะ Western capitals เมืองหลวงต่างๆ ในตะวันตก do not feature in the W H O Who list ไม่ได้เข้าร่วมนะไม่ได้มา featuring อ่ะกับอะไรใน list ของอ่าไม่ได้อยู่ในรายการของ the planet's most polluted cities ไม่ได้เป็นประเทศที่หรือเมืองที่ส่งผลกระทบต่อโลกมากที่สุดนะ and levels of most pollutant, uh, pollutants in the U K have fallen นะแล้วก็ระดับของตัวทำตัวทำมลภาวะ pollutants นะที่มากที่สุดเนี่ยในในอังกฤษเนี่ยมันลดลงนะ have uh, fallen though not ammonia นะไม่ใช่ ammonia and by product product of farming หรืออ่าอะไรการผลิตทางด้านเกษตรกรรมเนาะ farming but increased scientific understanding แต่มีความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์ที่เพิ่มขึ้น of the damage to health นะของการทำลาย damage ก็คือการทำลายสุขภาพ caused by gases เนี่ยที่ถูกทำโดยอากาศโดยแก๊ส such as nitrogen oxide โดยเฉพาะอ่าอย่างเช่น nitrogen oxide makes inexcusable excusable excuse ก็คือข้อแก้ตัวใช่ไหม inexcusable ไม่สามารถแก้ตัวได้นะอ่าไม่สามารถแก้ตัวได้ the complacency เดี๋ยวขอดูคำว่า complacency แบบหนึ่ง complacency เออทำไมครูครูแปลกอ่าครูรู้สึกตัวเองแบบหนึ่งพออ่านพวกนี้ครูลื่นนะครูจะไม่ค่อยแบบคำครูไม่ค่อยสะดุด รู้สึกว่า <laughs> หมายความว่าพอมันเป็นสายวิทยาศาสตร์หรือสิ่งแวดล้อมหรืออะไรแบบเนี้ยครูจะอ่านได้เรื่อยๆโดยแบบเข้าใจเลยโดย เพราะมันชัดไง แต่พอแบบสายสังคมหรืออะไรแบบนี้มันจะคำคำนี้จะแปลอะไรเนี่ย <laughs> เห็นนะมันจะมีความอ่า อันนี้ complacency คือความพึงพอใจนั่นแหละนะพึงพอใจ อิ่มเอมใจนะอ่าทำไมอ่าที่มันสาไม่สามารถปฏิเสธได้อ่าหรือหาแก้ข้อแก้ตัวเกี่ยวกับการเติมเต็มแล้วกันเนาะ of which ของสิ่งนั้น we have seen so much ที่เราได้เจออย่างมากนะ both under the current conservative government อ่าทั้งภายใต้รัฐบาลที่เป็นฝ่ายอนุรักษ์นิยมนะรัฐบาลฝ่ายอนุรักษ์นิยม and its coalition coalition predecessor คืออะไรอ่า coalition coalition คือการร่วมมือกันนะ coalition co coalition นะ coalition นะ coalition ก็คือเป็นรวมกันอ่ะก็คือรวมเป็นหนึ่งเดียวก็คือรัฐบาลผสม ใช่ไหมรัฐบาลผสม coalition predecessor deceit อ่า pre ก็คือก่อน d ลดลง cessor นะ predecessor นะ predecessor ก็คือคนก่อนหน้านี้นะอ่าคนก่อนหน้านี้รัฐบาลผสมก่อนหน้านี้ โอเคไหมมันจริง ๆ แล้ว president อ่า predecessor เนี่ยมันแปลว่าแปลว่า อะไรนะ แปลว่าบรรพบุรุษ แต่ในที่นี้หมายถึงคนที่ทำอะไร รับตำแหน่งก่อนหน้านี้ โอเค ที่เป็นรัฐบาลผสม ลอนดอนอ่าคำนี้ออกว่า mayor mayor เนี่ยนะครูอ่าน mayor เป็นตั้งนานอ่านว่าแม่ลอนดอน mayor <laughs> แม่เหมือนคำว่าเนี้ยแม่คืออะไรอ่านายกเทศมนตรีเนี่ยมาแม่เนี่ยแม่คือนายกเทศมนตรีของลอนดอนซาดิกคานนะเป็นเชื้อสายอินเดียแน่เลยนะหรือว่าปากีสถาน Ultra Low Emission Zone นะก็มีส่วนที่ภูมิภาคที่เป็นไง ที่มีการปล่อยก๊าซเสียน้อยอย่างมากเนี่ย which comes into force next year ที่จะมามีอ่ามีผลกระทบบังคับใช้เมื่อปีหน้าเนาะมันการแบ่งโซนนิ่งอ่ะพื้นที่ที่แบบมีการปล่อยก๊าซเสียน้อยนะในปีหน้า will charge นะจะทำให้อะไร the most จะเก็บค่าอะไร vehicles ยานพาหนะที่ polluting ที่ทำให้เกิดมลภาวะมากที่สุด to enter central London uh, vehicle to enter central London ยานพาหนะที่จะเข้าสู่ส่วนกลางของลอนดอนเนี่ยจะต้องจ่ายนะต้องต้องจ่ายค่ามลภาวะ Government analysis การวิเคราะห์ของรัฐบาล shows clean air zone เนี่ยแสดงถึงพื้นบริเวณที่แบบเป็นเขตอากาศบริสุทธิ์นะ to be by far the most effective measure โดยการวัดหรือมาตรการที่ส่งผลกระทบที่สำคัญที่สุดนะที่มากที่สุด in reducing nitrogen oxide ก็คือลดก๊าซไนโตรเจนออกไซด์ The but critics นักวิจารณ์นักวิจารณ์ต่างๆ think it is still too timid นะมันจำกัดเกินไปนะ while leaders of others other cities ในขณะที่ผู้นำของเมืองต่างเมืองอื่นๆ are calling for government นะก็เรียกร้องให้รัฐบาลทำอะไร funding to ก็คือระดมทุนนะมีกองทุนเพื่อ implement คือประยุกต์ใช้ implement นะประประยุกต์ใช้ their own clean air zone คืออพื้นที่อากาศบริสุทธิ์ของพวกเขา as well as พอๆกับ a new Clean Air Act นะก็เป็นกับกฎหมายกฎหมายการพื้นที่อากาศบริสุทธิ์ใหม่นะ provide a national framework ที่ทำที่รับอะไรมามาด้วย เป็นเหมือนคือจัดให้มีการกรอบของทั้งระดับชาติเลยนะโอเค Campaigners นักรณรงค์ struggle นะฝ่าฟันต่อ to understand why the why the public outcry outcry นะก็คือการที่แบบเรียกร้องของรัฐของอะไรนะ การร้องออกมาก็คือเรียกร้องเนี่ย outcry <laughs> ก็คือของของสาสาธารณะ is not loud ไม่ไม่ดังพอนะไม่ดังพอ or angry enough หรือโกรธพอที่จะ force the government to act นะที่จะผลักดันให้รัฐบาลเนี่ยกระทำการนะ When air pollution is thought to be a factor เมื่อมลภาวะทางอากาศมันถูกคิดเพื่อที่จะเป็นปัจจัยในการ to shorten to in shortening the lives ในการที่ทำให้ชีวิตสั้นลง of forty thousand people ถึงอ่าสี่หมื่นคน in the U K every year ทุกๆ ทุกๆ ปีในอังกฤษ The usual answer is cars คำตอบปกติก็คือรถ and the fact that even if people would like their cities to be cleaner แต่ความจริงแล้วแม้ว่าคนเนี่ยจะปรารถนาที่จะให้เมืองของพวกเขาบริสุทธิ์สะอาดมากขึ้น they don't want restrictions on their freedom to drive เขาก็ไม่อยากจะถูกจำกัดในการที่จะขับในการมีอิสระที่จะขับรถเข้าไป ถูกไหมอ่า It is imperative that imperative ก็คือเป็นคำสั่งบังคับนะว่า we move beyond the standoff the standoff เราขับเคลื่อนไปโดยที่แบบไม่ได้มีการอออกจากประเด็นนี้นะ Recent history ประวัติศาสตร์แบบเร็วล่าสุดเร็วๆนี้ shows that when well evidenced public health measures เมื่อมีมาตรการทางสาธารณสุข ที่มันมีหลักฐานอย่างชัดเจนเนี่ยนะที่ดีเนี่ย deliver benefits ส่งต่อผลประโยชน์ in improved safety ในการพัฒนาความปลอดภัย and well-being และก็การมีสุขภาพดีนะ uh, people accept them with little fuss นะพวกเขาก็จะยอมรับโดยที่แบบมีความสับสนเล็กน้อย โดยปฏิเสธอ่าโดยสับสนเล็กน้อย The eleven year old ban อ่าการห้ามเด็ก สิบหกเอ่อสิบเอ็ด ปี on smoking in public places ที่จะสูบบุหรี่ในที่สาธารณะ and thirty-five year old law แล้วก็กฎหมายในการให้คน สามสิบห้า ปีเนี่ยทำอะไร making seat belts เนี่ย compulsory จะต้องมีต้องขับขี่อย่างปลอดภัยด้วยกันที่ใช้เข็มขัดนะเข็มขัดนิรภัย are good example เป็นตัวอย่างที่ดี อันนี้เป็นตัวอย่างของการใช้มาตรการต่างๆ ที่เป็นหลักฐาน โอเค come on forty-six. What is the main idea of this first paragraph? อะไรเป็น main idea ของ paragraph แรก The effects ผลกระทบของ air pollution differ from person to person ไม่ใช่เนาะ Breathing polluted อ่าหนูตอบอะไร
ห้าตอบห้า
ห้าอ่า The world used the term public health emergency to describe the pollution problems in U K มันเน้นที่ U K ไหมอ่า อันนี้เดี๋ยว อืม โอเค อ่า เพราะส่วนใหญ่ข้างหลังมันคือเน้นที่ public คือเขาพยายามที่จะทำอะไรเนี่ยนี่มันมีเฉลยมา ไม่มีใช่ไหมโอเค เขาพยายามที่จะทำอะไรเอ่ย อ่ากระตุ้นให้คนอันนี้ แต่อันนี้ผลของคนต่อคนไม่ได้ pollute air uh, breathing pollute air air causes many physical and mental disease ใช่ อันนี้มี มี แต่มันอยู่แค่ย่อหน้าเดียวเนาะใช่ไหมผลต่อสุขภาพ ซึ่งมันเป็นอยู่ตรงนี้ อ่า แล้วไงเอ่ย the, the research ตัวเนี้ยจริงๆ ค่อนข้างเด่นนะ Exposure to high levels raise the risk of อันนี้ก็มันก็แค่สุขภาพนะสองข้อเนี้ยอ่า the อ่ะโอเค ถูกต้องครูให้ yes, this is อ่ะเพราะว่าอันเนี้ยเขาต้องการกระตุ้นถูกไหมเพื่อที่จะบอกว่าพออ่าปัญหาสุขภาพเนี่ยมันเร่งด่วนแล้วนะ แต่ U K เนี่ยไม่ทำเนาะโอเคอ่า according to the passage อ่า pollution from which source it has not been reduced in the U K Car use ลดไหม Farming จะอ่า อันนี้เขาบอกว่า อันนี้ไม่รวมเนาะถูกไหมตรงที่บอกไม่รวม เห็นไหมที่มี farming อยู่ตรงไหนนะ อ่าวงเล็บเนี่ย though, though not ammonia อ่ะอืมอ๋อ มันลด แม้ว่าแอมโมเนียจะไม่ลด เพราะว่ามันจะ farming แต่อันนี้ถามว่าอะไรนะ Pollution from which source has not been reduced ใช่ อันนี้ก็คือจาก farming ถูกไหมที่เขาใส่วงเล็บ เนาะต่อมา
ค่ะ
According to the second paragraph จาก paragraph ที่สอง What is the writer's opinion about what government has done to reduce air pollution? อ่า คนความคิดคนเขียนเนี่ย บอกว่าอะไร รัฐบาลได้ทำอะไรในการลดก็คือจัดโซนนิ่งใช่ไหมคือข้อไหน
อืมเมื่อกี้เมื่อกี้ตอบอะไรนะคะคุณตอง
ตอบ farming เพราะว่าแอมโมเนียมันไม่ลดใช่ไหม
อืม
though not ตรงนั้นนะอ่าอ่ะอันนี้เหมือนอันนี้จัดโซนนิ่งตัวไหนอะ
ตอบสามเหรอหนูตอบสาม
ตอบสามอืมอ่าอ๋อความคิดเห็นเขาบอกว่า government has done to reduce เขาทำอะไร อันนี้ย่อหน้าที่สองเนาะอ่าไหนล่ะมา increase understanding แล้วก็เขาทำอะไรอีก under the huge pressure to clean up the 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 limit the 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 อ่า damage อ่าหนูตอบอะไรนะอ่ะ
ตอบสาม
ตอบสามถูกต้องก็คือมันเน้นที่สุขภาพเป็นสำคัญเนาะตรงเนี้ยใช่ไหมที่แบบ W H O เนี่ยเนี่ยเพราะว่าเนี่ยมันแล้วก็ health caused by gas ถูกไหมแล้วก็ไม่สามารถอันนั้นได้ yeah ถูกต้อง Then the next forty-nineอันไหนถูกเกี่ยวกับ ultra zone อ่า low emission zone the plan will come into force อ่าข้ออะไรนะ
สี่
The plan
อ๋อข้อสี่สิบเก้าหนูตอบสาม
สาม all kinds of car entering central will be charged ถูกต้องอืมโอเคนะอ่าอันนี้ in will be not enough will not enough be enough อืมมาอ่ะโอเคถูก ต่อมา Which of the following diseases are caused by breathing polluted air? อันไหน
สี่
Diabetes คืออะไร อันนี้คือเบาหวาน ไม่เกี่ยว ใช่ไหม Diarrhea คืออะไร?
Diarrhea คืออ่าท้องเสียท้องร่วงนะท้องเสีย diarrhea ได้มาแล้วก็เรีย diarrhea <laughs> hyper hyper <laughs> hypertension คืออ่าอันนี้คืออะไรอะภาวะตึงอ่ะมันมันอะไรเส้นตึงเออเออคือเครียดเนี่ยมันคืออะไรวะ hypertension hypertension มันแปลตรงๆมันคืออ่าความตึงสูงอะ hypertension คุณลืมชื่อมันควรจะโรคโรคอะไร tension อ่ะดันโลหิตสูงอืมความดันโลหิตสูงนะฮะอ่า hypertension คือความดันโลหิตสูง lung disease โรคปอด แล้วก็ kidney โรคไต ตอบ
สี่
สี่ถูกต้อง โอเคอันนี้ความดันโลหิตสูง อ๋อ คืออะไรอ่ะ คือเนื่องจากว่าไขมันมันไปพอกในเส้นเลือดใช่ไหมมันก็เลยบีบ อืม แล้วก็ทำให้มันมีความตึงของอ่าเนี่ย tension มันแปลว่าความตึงที่มันต้องสูบฉีดเลือดที่แรงขึ้นนะโอเค then fifty-one what is the right right tone tone tolerant เป็นไง tolerant บางทีก็คือ tolerant <laughs> คือทรมานคือแย่ความหมายอ่าหลักๆคือความหมายก็คือคล้ายๆทรมานนะนะเดี๋ยวใช้อะไรมันแปลว่าเหมือนเราเคยเจอในอ่าอันที่แล้วเนาะที่เป็น
พลังงาน
intolerant ที่แปลว่าอะไรภาวะที่ทนต่อสิ่งนี้ไม่ได้อะนะนะซึ่ง tolerant ก็คืออันนี้คือยอมรับฟังหรืออดทนได้ซึ่งต้านฤทธิ์ยาซึ่งมันไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงทนได้รับได้เหรอ tolerant คือทนได้หรือรับได้เนาะอ่ารับได้แล้วกันต่อมา ex accelerate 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 มันมาจากคำว่า exhale นะ accelerate accelerate นะ accelerate accelerate เวลาเราหายใจออกเนี่ยมันเป็นไง accelerate มันเป็นไงมันโล่งมันโล่งใจนะคำนี้ accelerate แปลว่าโล่งใจเปิดดิกก็ไม่เจอ <laughs> โล่งใจต่อมา indifferent คือเฉยๆนะอันต่อมาเฉยๆ indifferent ไม่แตกต่างนะเฉยๆอืมบางทีมันแปลว่า ignore ด้วยซ้ำไปนะ optimistic รู้อยู่แล้วมองมองโลกในแง่ดี persuasive ก็คือโน้มน้าวใจนะ tone อันนี้เป็นไง
หนูตอบห้าไป
Persuasive ใช่ เขาต้องการที่จะกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเนาะเป็น persuasive ถูกต้อง ห้าสอง What does the writer suggest in the conclusion of the passage? เขาแนะนำว่าไง Polluting vehicles must be strictly banned from entering London อันนี้จะเขาสนับสนุนหรือเปล่า เขาบอกว่ามันไม่จำเป็น มันไม่ใช่แค่อย่างนั้นอย่างเดียวใช่ไหม Research should be done to further study the impact impact air pollution งานวิจัยอ่าวิจัยเนี่ยจะต้องทำในอ่าอะไรนะผลกระทบของ air pollution ด้วย The, the government should go ahead and impose stricter regulation that will, that will protect public health. People must receive training about the effect of air pollution on public อ่าหนูตอบอะไร
หนูตอบสามไป
สามโอเคอ่ะอันนี้มันเป็นประเด็นเล็กเนาะ loss of intelligence ถูกเนี่ยเขาต้องพัฒนาต่อไปจ้า โอเค อ่ะ that's it โอเค ว้าว เที่ยงพอดี and then อ่าแต่ครูก่อนที่จะเบรกครูขอเช็คความรู้เมื่อกี้ ที่เป็นสังคมหน่อย ผ่าน quizzes หนูมีมือถือหรืออะไรอยู่ใกล้ ๆ มือไหม
อืมเอาไว้ในบ้านเดี๋ยวหนูใช้
อืม
iPad ได้
โอเคอ่าโอเค next. What's wrong? อ่า got it. Continue เป็น อ่า จะทำเองหรือว่าให้ครูกดทีละอัน ครูเป็น classic mode แล้วกันนะ โอเค โอเค สแกนอันนี้ หรือส่งลิงก์ก็ได้ ส่งลิงก์ก่อนแป๊บหนึ่งอ่า share link, copy link, and then English ไป go, come on หรือสแกนก็ได้นะ แล้วแต่สะดวกยังไงก็ได้
เข้าไปแล้วค่ะ
อ่าโอเค go start อันนี้ทำเองไปเลยนะ มันเป็นช่วงพอดีเลยอ่ะ มันให้เป็น โอเค